สวัสดีค่ะ ติ๋งจากช่อง Tingnee Channel นะคะ คลิปนี้ติ๋งจะมาแชร์สูตรลดพุง ดีท็อกของเสียในลำไส้ ผิวสวยไม่โทรมอีกสูตรที่ดี มาแนะนำนะคะ เป็นสูตรที่ทำดื่มได้ง่ายๆค่ะ แค่มีโซดา นมเปรี้ยว แล้วก็มะนาวค่ะ นมเปรี้ยวติ๋งแนะนำให้ใช้ สูตร ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำตาลน้อยค่ะ โซดาใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็มะนาวค่ะ มาทำกันเลยนะคะ นมเปรี้ยวนะคะ ติ๋งแนะนำให้ใช้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ หวานน้อย เพราะว่าเราทำดื่มบ่อยๆ จะได้ไม่อ้วนนะคะ นมเปรี้ยวช่วยในเรื่องของการขับถ่ายค่ะ ขวดนี้น่าจะประมาณ สิบ บาท ติ๋งใช้แค่ครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งขวดค่ะ โซดายี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็มะนาวค่ะ มะนาวหนึ่งลูกนะคะ มะนาวนี่ช่วยในการขับถ่ายดีท็อกซ์ลำไส้ได้ดีมากๆค่ะ ทั้งยังมีวิตามินซีสูงช่วยในเรื่องผิวพรรณด้วยนะคะ ติ๋งใส่ไปหนึ่งลูกค่ะ เมล็ดลงไป ได้แล้วค่ะ สูตรลดพุงดีท็อกซ์ของเสีย ดื่มแล้วผิวสวยไม่โทรมนะคะ ติ๋งแนะนำว่าให้ทำดื่มก่อน กินอาหารเช้ากลางวันหรือเย็นแล้วแต่สะดวกค่ะ เวลาไหนก็ได้ค่ะ ทำดื่มก่อนอาหาร เอ่อ สิบห้า นาทีนะคะ ตัวนมเปรี้ยว เอ่อ ช่วยในเรื่องของการขับถ่าย ถ้าทำดื่มก่อนอาหารคือทำให้รู้สึกว่าอิ่มไม่อยากอาหารแบบจุกจิกนะคะ แต่ข้อเสียของสูตรนี้คือโซดาค่ะ ติ๋งไม่แนะนำสำหรับคนที่เป็นโรคกระเพาะหรือว่าเป็นกรดไหลย้อนนะคะ เพราะว่าในตัวโซดา อาจทำให้เกิดแก๊สในกระเพาะ หรือว่า สูตรนี้ถ้าทำดื่มเป็นเวลานานอาจไม่ดีต่อร่างกายนะคะ อาจทำให้เกิดเป็นโรคกระเพาะ ติ๋งแนะนำว่าให้สลับลองเอ่อทานสูตรอื่นที่ไม่มีโซดาก็ได้ค่ะ แล้วก็ให้ควบคุมอาหารการกินของเราด้วยนะคะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรช่วยในเรื่องการขับถ่ายลดความอยากของอาหารให้น้อยลง ทำดื่มต่อเนื่อง เจ็ด วันสลับกับสูตรอื่นนะคะ เดี๋ยวดื่มให้ดูค่ะ รสชาติอร่อยค่ะ ทำดื่มได้ง่าย ได้ผิวดีแล้วก็ลดพุงด้วยนะคะ ไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบสูตรนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามติ๋งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ